เออยิ่งกว่าผู้ชายอีกน้องเลย เอ้าไอ้ น้องดู
ไฟมีแค่นี้ใช่ไหมเปิดดิ
ไฟไฟหลอดใหญ่ติดไหม
มีมีหลอดใหญ่ครับ
อ่าหลอดใหญ่ให้พี่นะ
ไฟตรงนี้มันเสีย
อ๋อเสียบไฟอ่ะ อ่ะ
อินเตอร์ครับ
โอเค เราดูแล้วเนาะว่าอะไรเมื่อกี้นี่
โทรศัพท์มือถือมีกี่เครื่องครับ
อ่ะพี่ก่อนดูหน่อย โทรศัพท์มือถือ
เครื่องเดียวใช่ไหม
อีกเครื่องนึงของ
อันนี้ใช้อันนี้ใช้ส่วนตัวใช้ประจำ
ใช้ใช้ส่วนตัวครับผม มีเครื่องนึงเป็นของออฟฟิศผมไม่เกี่ยวนะ
อ่าขอ
ของออฟฟิศ
ออฟฟิศไหนครับ
ผมผมเลยดูคลินิกให้น้องอยู่ครับ
อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปก่อนเนาะ เดี๋ยว นั่นเขาว่านะ
อืม